รักเธอเสมอมาโดยหนูมา บทที่ 6 คับใจอยู่ยาก ร่างบอบบางของอัคริมาเซถลาจนเกือบล้ม เมื่อถูกหญิงสาวที่สูงกว่าร่วม10 เซนติเมตรผลักเต็มแรง โชคดีที่วายโยประคองไว้ได้ทัน พี่โบ มาผลักเอทำไม แม่สาวแว่นถามด้วยเสียงโกรธเคือง คนเราเนี่ยมันดูแค่หน้าไม่ได้เลยเนาะ ใส่แว่นหน้าตาหยิมหยิมแต่อ่อยไปทั่ว แย่งได้แม้กระทั่งผัวพี่ มันเรื่องอะไร พี่โบถึงได้มาด่าเอแบบนี้ แม่สาวแว่นเลือดขึ้นหน้า ทั้งโกรธที่จู่ๆก็โดนกล่าวหา โดนทำร้ายร่างกาย และอับอายคนนอกครอบครัวที่ต้องมาได้ยินเรื่องนี้เข้า ค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ไหมหนูโบ อรดาที่ได้ยินเสียงด่าทอดังลั่นเดินออกจากบ้านมาห้าม อาอ้อยสอนลูกสาวยังไง มาถึงมีนิสัยเลวขนาดเนี้ย อย่ามาว่าแม่เอนะ นี่มันเรื่องอะไรกัน มาถึงก็ด่าเอาด่าเอา คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย คนตัวเล็กกว่าก็โต้กลับแบบไม่ยอมแพ้ อย่ามาทำหน้าไร้เดียงสา ไม่เนียน ทำไม แค่พี่ทัพคนเดียวไม่พอหรือไง ถึงต้องมาอ่อยพี่ป้องอีกคนนางหน้าด้าน คราวนี้ไม่แค่ตะโกนด่า แต่ญาติผู้พี่ถึงขั้นบีบลงมาที่บ่าบอบบางสองข้างและเขย่าไปด้วย คนที่เจอเรื่องร้ายและอดนอนมาทั้งคืน ผลักอกพี่สาวจนเซถอยหลังไปก้าวหนึ่ง แต่เหมือนจะยิ่งกระพือความโมโห คนตัวสูงกว่าจึงเงื้อมือขึ้น หมายจะตบหน้าน้องให้หนำใจ แต่ฝ่ามือที่ฟาดมาปะทะโดนแขนแข็งๆของวายโยที่ยกขึ้นกันไว้เสียก่อน เจ็บจนแขนสะท้าน เลยชี้หน้าด่าเขาอีกคน แกมายุ่งอะไรด้วย เรื่องของพี่น้องเขาจะเคลียร์กัน อ๋อ นี่ผัวอีกคนใช่ไหม โบ ใจเย็นๆก่อน สาวสวยฮึดฮัดดิ้นรนอย่างหนัก แม้จะถูกพ่อและแม่ที่เพิ่งเดินมาถึงจับแขนไว้คนละข้าง พี่โบ เป็นบ้าอะไรเนี่ย พูดกันดีๆได้ไหม มาถึงก็ด่าด่าแล้วก็ใช้กำลัง อัคริมาเอาตัวเข้าบังวายโยไว้ ทั้งที่สูงเพียงแค่อกของอีกฝ่าย คุณคงไม่ได้กินกาแฟแล้ว กลับไปก่อนเถอะค่ะ ไว้วันหลังฉันจะชดเชยให้ เธอหันไปบอกเขา เอออกไปก่อนได้ไหม ไม่ต้องกลับบ้านสักพัก ให้โบใจเย็นลงก่อน ลุงเธอหันมาสั่ง แล้วหันไปพยักหน้าให้ภรรยา ให้ช่วยกันดึงตัวลูกสาว ให้เดินกลับไปยังห้องพักที่ตึกใหญ่ ไปเลย แล้วก็ไม่ต้องกลับมาบ้านนี้ เอาพ่อแม่แกไปด้วยเลย มาเกาะคนอื่นเขากินอยู่ได้ โบหรือบาราลียังคงชี้หน้าตะโกนไล่เสียงดังลั่น พอสามคนพ่อแม่ลูกเดินลับหายไปแล้ว อัคริมาเหมือนลูกโป่งที่ถูกปล่อยลมออกจนหมด ถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงจนเกือบล้มลงกับพื้น ถ้าไม่มีอ้อมแขนแข็งๆมารับไว้ แล้วช้อนอุ้มพาเข้าไปนอนบนเก้าอี้ยาว หน้าเล็กๆซีดเซียว มือเรียวสั่นนิดๆตอนที่ลุกขึ้นนั่ง นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะแม่ อรดาหันมองหน้าชายหนุ่มแปลกหน้าก่อนจะตอบออกมาเสียงเบา เรื่องคุณป้อง ผมรอข้างนอกนะ วายโยบอกค้อมศีรษะให้ผู้อาวุโสแล้วเปิดประตูออกไปด้านนอก สองแม่ลูกยังไม่ทันได้พูดอะไรกัน มานนท์ก็ผลักประตูแล้วค่อยเดินกระเพลกเข้ามาในบ้าน เป็นอะไรไหมลูก เขาเข้ามาทรุดตัวลงนั่งอีกด้านของลูกสาว แล้วไอ้หนุ่มข้างนอกนั่นมันใครกัน เพื่อนร่วมงานค่ะ เขามาส่ง พอดีเมื่อคืนมีเรื่องนิดหน่อย หนูงงไปหมดแล้ว พี่โบเขาโมโหเรื่องอะไรอะคะ ก็เรื่องคู่หมายเขานั่นแหละ อรดาบอก คุณปกป้อง อัคริมาพึมพำ แล้วมันเกี่ยวกับหนูตรงไหนอะคะ แม่ยังไม่ได้บอกหนู ว่าคุณป้องเขาแวะมาทุกวันศุกร์เลย เอาของมาฝาก เขาว่าอยากเจอหนู แต่เดือนนี้หนูกลับบ้านไม่แน่นอน ก็เลยไม่ได้เจอกัน พ่อได้ยินแม่ลูกคู่นั้นเขาคุยกัน ว่าคุณป้องเขาจะไม่แต่งกับโบ หนูก็ไม่ได้เจอกับเขาไม่ใช่หรือ แล้วทำไมไอ้โบถึงได้คิดไปได้ถึงขนาดนั้น อัคริมาถอนหายใจเฮือกใหญ่ คิดอยู่เหมือนกันล่ะค่ะ ว่าอาจจะมีเรื่อง คุณป้องแวะไปที่โครงการมา2 ครั้ง ชวนหนูออกไปกินข้าว เอาของไปให้ นี่ขนาดปฏิเสธเขาไปก็ยังเจอขนาดนี้ ไปหาที่ทำงาน แล้วโบเขารู้ได้ยังไง อรดาสงสัย หรือทางผู้ชายเขาพูดอะไรเกี่ยวกับหนู สามคนพ่อแม่ลูกนั่งมองหน้ากัน คงต้องไปคุยกันให้รู้เรื่อง อัคริมาบอก คุยกับลุงเขาดีกว่า คุยกับโบตอนนี้ก็คงไม่ได้อะไรหรอก พ่อเธอสรุป ปะ ไปด้วยกัน แม่เธอชักชวน เปิดประตูเดินออกมาหน้าบ้าน จึงได้เห็นว่าคนที่มาส่ง นั่งบนม้านั่งพิงข้างฝาหลับตานิ่งอยู่ คุณวายโย ยังไม่กลับอีกหรอคะ หรือว่าง่วงจนขับรถไม่ไหว คนตัวโตทำหน้าเพลียๆพยักหน้ารับ งั้น นอนพักสักครู่ไหมคะ ตื่นแล้วกินข้าวก่อนแล้วค่อยไป หันไปเห็นพ่อกับแม่ทำหน้าสงสัย อัคริมาเลยรีบบอก พ่อคะแม่คะ นี่คุณวายโย ลูกชายของคุณนาลิตากับคุณนาลักษ์ทำงานด้วยกันที่โครงการค่ะ ชายหนุ่มยกมือไหว้ เมื่อคืนนี้หนูเกิดเรื่องที่งานเลี้ยง เจอคนเมามันลวนลาม ก็ได้คุณวายโยนี่แหละช่วยไว้ เป็นอะไรมากไหมลูก ทั้งพ่อและแม่คว้ามือเธอไปจับไว้แน่น เจ็บข้อมือนิดเดียวค่ะ แต่กว่าจะเสร็จเรื่องที่โรงพักก็เกือบเช้า ยังไม่ได้นอนกันเลยค่ะ งั้นเข้าไปพักก่อนเถอะคุณ หรือจะกินข้าวก่อน ผมขอกาแฟสักแก้วแล้วกันครับ พอให้ตาสว่างจะได้ขับรถกลับได้ หนูจัดการเองค่ะ พ่อกับแม่ไปทำงานก่อนไหมคะ อีกสักพัก หนูค่อยไปคุยกับลุง รอให้ใจเย็นๆกันก่อนด้วย ตกลงกันได้แล้ว อรดากับมานนท์ต่างแยกย้ายไปทำงาน อัคริมาเดินนำวายโยเข้าไปในบ้าน นั่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันชงกาแฟให้ หญิงสาวเดินเข้าครัวเล็กไปชงกาแฟ กลับออกมาก็พบว่าคนมาส่ง เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ยาว หลับคอพับคออ่อนดูน่าสงสาร จะให้นอนที่เก้าอี้ยาวก็ดูท่าจะไม่ไหว เพราะเขาตัวโตจนไม่น่าจะนอนบนเก้าอี้เล็กๆได้สบาย คุณวายโย เธอแตะแขนเขาแล้วเรียกเบาๆ หืม เขาขานรับด้วยเสียงงุนงง ดวงตาปรือปรอย ดื่มกาแฟก่อนไหมคะ ง่วงจัง นี่ไม่ใช่คืนแรกที่อดนอนใช่ไหม คืนที่3แล้ว งานเร่งนิดหน่อย อัคริมาพยักหน้ารับ นึกได้ว่า2คืนก่อนหน้า มีปัญหาในส่วนของงานโครงการ จึงต้องเร่งทำงานกันทั้งคืนเพื่อให้ทันตามกำหนด แล้วเมื่อคืนนี้ คุณยังต้องมาอยู่เป็นเพื่อนฉันอีก เหนื่อยแย่เลย ไม่เป็นไรครับ เขาส่งยิ้มเพลียๆมาให้ ลุกไหวไหม ไปนอนสบายๆดีกว่าค่ะ เธอตัดสินใจพาเขาเข้าไปนอนในห้องนอน วายโยไม่ใช่คนแปลกหน้า ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน แต่ยังเป็นลูกบุญธรรมของญาติห่างๆของแม่ เธอรู้จักเขามาเกิน10 ปีแล้ว เพียงแต่ไม่เคยติดต่อกัน จนกระทั่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง สภาพห้องเรียบร้อย เพราะเดือนนี้เธอกลับมานอนบ้านสัปดาห์หนึ่งไม่เกิน2 วัน เธอเปิดเครื่องปรับอากาศ และปล่อยให้คนตัวโตทอดกายลงนอนบนเตียง ผู้ชายตัวโตแข็งแรงบึกบึน บนผ้าปูที่นอนลายดอกไม้สีหวาน ช่างเป็นภาพที่แปลกตาเสียจริง เธออดยิ้มออกมาไม่ได้ อัคริมาเดินหาวออกมายังห้องครัว ชงกาแฟแก่ๆและหวานจัด1แก้ว แล้วดื่มจนหมด แม้ท้องจะหิว แต่เครียดจนกินอะไรไม่ลง นั่งพิงเก้าอี้ยาว ตั้งใจว่าจะหลับตาสักพักให้ใจเย็นลง แล้วจะลุกไปคุยกับทางบ้านของพี่สาวให้รู้เรื่อง ทันทีที่ร่างเล็กบอบบางของเจ้าของห้องลับตัวไป ดวงตาปรือปรอยของวายโยก็เบิกกว้างขึ้น เขาง่วง เขาแทบไม่ได้นอนสักเท่าไหร่ใน3วันที่ผ่านมาก็จริง แต่สำหรับคนหนุ่มวัย 28 ปีที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แค่นี้ถือว่าสบายมาก เขายังสามารถขับรถไปจนถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย ก็แค่อยากรู้ว่าเธอจะใจดีได้มากอีกสักแค่ไหน ตัวสูงเพียงแค่อกเขา เล็กบางกว่าตั้งครึ่ง แต่กลับกล้าเอาตัวมาบังเขาไว้ ให้พ้นจากโทสะของพี่สาว แค่เขานั่งหลับตาให้เธอเห็น ก็ถึงกับพาเข้ามานอนในห้องอย่างไว้เนื้อเชื่อใจ คงต้องหาโอกาสบอก ไม่ให้เธอไว้ใจผู้ชายคนไหนแบบนี้อีก ไว้ใจเขาได้คนเดียวเท่านั้น วายโยนอนเหยียดยาวบนเตียงนุ่ม สูดกลิ่นหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่ม และกลิ่นหอมอ่อนๆ ของเจ้าของเตียงอย่างชื่นใจ กวาดตามองห้องเล็กๆที่มีแค่เตียง ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะหนังสือ เห็นแต่ความเรียบง่ายและเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาหลับตาลง ตั้งใจว่าจะงีบสัก15นาที ไหนๆสถานการณ์ก็เป็นใจขนาดนี้แล้ว อัคริมาสะดุ้งตื่นบนเตียงในห้องนอนของตัวเอง นอนทบทวนอยู่พักหนึ่งว่าเข้ามานอนในนี้ได้อย่างไร เธอจำได้ว่าครั้งสุดท้ายนั่งอยู่ในห้องรับแขก พลิกตัวนอนตะแคงคว้าหมอนข้างมากอด จมูกได้กลิ่นหอมแปลกปลอม กลิ่นน้ำหอมผู้ชาย กลิ่นนั้นแทรกซึมอย่างกลมกลืนกับกลิ่นอื่นๆในห้อง เหลือบตามองไปที่หัวเตียง เห็นแว่นตาของตัวเองวางไว้ในสภาพที่พับเก็บเรียบร้อย หรือเธอจะเดินเข้ามานอนในห้องนี้หลังจากที่วายโยกลับไปแล้ว อัคริมานึกไม่ออกจริงๆ หยิบแว่นตามาสวมแล้วขยับตัวลุกขึ้น เลิกม่านออกมองเห็นแสงแดดแผดจ้า เงาที่ทอดลงลานจอดรถ บอกให้รู้ว่าน่าจะเป็นช่วงเที่ยงแล้ว เธอหลับไปนานหลายชั่วโมง หลับจนท้องร้องเตือนว่าหิวแล้ว ในบ้านไม่มีใครอยู่เลย ทั้งพ่อและแม่คงยังทำงานอยู่ บนโต๊ะมีจานบะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูแดงและน้ำซุปวางไว้ให้ เธอจึงนำเข้าไปอุ่นแล้วลงนั่งกินด้วยความหิวโหย กินเสร็จก็เดินไปค้นตู้เย็น เพื่อจะพบว่าไม่มีของหวานหลังอาหารให้กินเลย อดนึกถึงคนที่มาส่งเธอในวันนี้ไม่ได้ เมื่อเดือนก่อนได้กินข้าวด้วยกันหลายครั้ง ทุกครั้งเขาจะมีเมนูของหวานอร่อยๆมานำเสนอตลอด ล้วนแต่เป็นของชอบของเธอทั้งนั้น กินอิ่มเรียบร้อย อาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ก็เตรียมจะเดินไปบ้านของลุง เพื่อพูดคุยเรื่องที่ขัดแย้งกันในวันนี้ แต่มานนท์เดินกลับเข้ามาซะก่อน สีหน้าของพ่อดูไม่ค่อยดีเลย ตื่นแล้วเหรอลูก กินข้าวหรือยัง เรียบร้อยค่ะพ่อ ลุงกับพี่โบอยู่ไหมคะ หนูจะได้ไปเคลียร์ให้จบๆ โบออกไปแล้วมั้ง รถไม่อยู่แล้ว พ่อหมายถึงรถสปอร์ตสีแดงคันงามราคาหลายล้านที่ลุงซื้อให้ลูกสาวไว้ใช้ งั้นคุยกับลุงกับป้าก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยๆคุยกันนะลูก มีอะไรหรือเปล่าคะ สีหน้าพ่อดูไม่สบายใจเลย ลุงกับป้าเขาขอไม่ให้หนูกลับบ้านสักระยะ แบบนี้มันจะช่วยอะไรได้ ถ้าหนูอยากยุ่งกับคนของพี่โบจริง ไปนัดเจอกันข้างนอกก็ได้ มันอาจถึงเวลาที่พ่อกับแม่ ต้องย้ายออกแล้ว ลุงเขาไล่พ่อเหรอคะอัคริมาตกใจ ตั้งแต่เรียนจบมีงานทำ เธอเคยขอให้พ่อกับแม่ย้ายออกไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน แต่ทั้งสองคนปฏิเสธมาตลอด เพราะอยากทำงานกับครอบครัว และไม่อยากให้ลูกแบกภาระมาก แต่พ่อพูดแบบนี้ แสดงว่าความอดทนคงจะหมดแล้วจริงๆ เขาไม่ได้ไล่ตรงๆหรอก ก็เปรยๆเรื่องอยากขายที่ตรงนี้เหมือนทุกที เขาว่ากำไรของร้านกับโรงงานมันลดลงมาก ลูกจ้างก็ออกบ่อย ต้องเสียเวลาฝึกคนใหม่ กำลังการผลิตมันก็เลยไม่เต็มที่ แล้วอาก็บอกแบบนั้นด้วยเหรอคะ พ่อรับคำเพียงแค่นั้น สีหน้าดูเหนื่อยๆ คงถึงเวลาแล้วเนาะ เธอบอกพ่อด้วยเสียงอ่อนล้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป กลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้าค่ะ